สวัสดีครับ ผมหมวด KTM ครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไข่มอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกม 13 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์ Mitsubishi Attrage พร้อมกับอัปเดตโปรโมชั่นแคมเปญให้ผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ ผมขออนุญาตมาอัปเดตโปรโมชั่นแคมเปญกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งยังได้เหมือนเดิมล้อแม็กยังได้เหมือนเดิม สิ่งที่ขาดหายไปมีอะไรในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังและไปชมพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ อย่างที่ลูกค้าได้เห็นกัน คือจะมีการตกแต่งสเกิร์ตและก็กระจังหน้า ก่อนที่เราจะ ไปไล่ของแต่งผมขออนุญาตบอกโปรโมชั่นก่อนนะครับ รุ่นที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ เป็นรุ่น GLX Auto เริ่มต้นราคา 529,000 บาท ครับ ถ้าเป็นสีขาวจะ เพิ่ม 7,000 บาทนั่นเองนะฮะ ในรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นการแต่งแบบนี้ ลูกค้าจะไม่ได้ส่วนลดนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ส่วนลด แต่ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย 0% ทุกอาชีพ เราได้ 0% หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ ขายของตลาดนัด ทำสวนทำนา ทำไร่นะครับ รวมไปถึงบุคลากรที่ ทำงานออฟฟิศหรือพนักงานเงินเดือนออกได้หมดนะครับ ดาว 15% ขึ้นไปได้ดอกเบี้ย 0% ถ้าผ่อน 84 งวดก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99% นั่นเองพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งตามที่ผมกำลังรีวิวเลยนะครับผมนอกจากดอกเบี้ย 0% แล้วลูกค้ายังได้ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมีบริการ ส่งมอบนอกสถานที่ให้ฟรีด้วยนะครับ ทั่วประเทศไทยไม่คิดค่าบริการนะครับอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมแถมให้กับลูกค้าว่ามีอะไรบ้างดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจาก ด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับ ด้านท้าย ติดสเกิร์ตเป็นสเกิร์ตสปอร์ตนะครับ ท่อคู่พร้อมกับสปอยเลอร์แบบ ducktail แล้วก็ด้านบนนะครับ เปลี่ยนเสาอากาศจาก fix ก็เป็นแบบ short fin หรือว่าเรียกง่ายๆ คือครีบฉลามนั่นเองนะครับ ดูความสปอร์ตของด้านท้ายนะฮะ นี่ครับสวยงามมากๆนะฮะ เป็นท่อคู่นะครับ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้ทั้งหมดอีก 2 จุดนะครับ แต่ตอนนี้รถคันนี้ที่ผมกำลังรีวิวยังไม่ได้ติดตั้งนั่นเอง เดี๋ยวจะทำการติดตั้งที่หลังนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกล้องส่องภาพเวลาถอยนะครับสังเกตเห็นไหมฮะนี่ครับกล้อง เพราะว่าในรุ่น GLX เริ่มต้นจะไม่มีทั้งเซ็นเซอร์ และก็ไม่มีกล้องส่องภาพเวลาถอยให้นั่นเองด้านท้ายประมาณนี้นะครับ เราจะมารีวิวกับอุปกรณ์ที่ผมแถมแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นไงฮะล้อขอบ15เราแถมและติดตั้งให้กับลูกค้าฟรีเลยนะครับล้อแม็กลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองนะครับเพราะว่าเราให้ลูกค้าเลือกลายตามใจชอบเลยว่าลูกค้าจะติดตั้งลายไหนนั่นเองเพราะว่าในรุ่นตัว GLX Auto จะเป็นล้อกระทะขอบ 14 เราก็อัปเกรดให้เหมือนตัวท็อปเป็นล้อแม็กแบบสปอร์ตนะฮะขอบ 15 ติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับนี่ฮะเป็นไงครับสวยงามมากๆด้านข้างก็ใส่สเกิร์ตที่มันเป็นเซตเดียวกับ ตัวสเกิร์ต ที่ผมแถมให้กับลูกค้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มที่เห็นทึบๆดำๆแบบนี้นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มของ Ultimate เป็นฟิล์มดำนะครับเป็นเซรามิกนาโนด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นกันสาด 4 ชิ้นติดตั้งให้กับลูกค้าไป มาดูด้านหน้านะครับ ทำการ modify ในส่วนของตัวกระจังหน้านะฮะ แล้วก็สเกิร์ตหน้าให้มันดูลงตัวนี่ครับ สวยงามมากๆนะฮะ ในรุ่นเดิมๆของตัว GLX Auto นะฮะที่แถมมาจากโรงงานเลยก็คือตัวไฟตัดหมอกที่มีมาให้จากโรงงานเราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างไปกันครับ ภายในห้องโดยสารตอนที่2นะครับเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะคันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับแต่เป็นเบาะทูโทนสีดำแดงตะเข็บแดงลูกค้าเป็นคนสั่งให้ผมตัดแบบนี้แล้วก็ติดตั้งแบบนี้เลยนะครับเราก็ทำตาม คำเรียกร้องของลูกค้านะครับก็คือว่าลูกค้าชอบแบบไหนเราก็แต่งให้แบบนั้นนั่นเองนะครับแต่งให้ฟรีเช่นกันแถมให้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็ ในรุ่นนี้มีที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้อีก2ตำแหน่งนี่คือตัวเริ่มต้นนะครับมาดูแผงประตูนิดนึงแผงประตูนะฮะ ก็เป็น ลายแบบคาร์บอนแล้วก็ ตัวมือเปิดก็เป็นโครเมียม คุ้มค่าคุ้มราคามากๆในราคา 529,000 บาทได้เยอะถึงขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าด้านหน้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะฮะ นี่มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเสียงกันนิดนึง มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับเรามาดูหน้าจอนิดนึงนะฮะหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 7 นิ้วรองรับแอปพลิเคชันได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้และอีกอย่างหนึ่งยังเล่น Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะครับยังไม่ใช่แบบดิจิตอลนะครับผมในรุ่นนี้นะมีตัว เสียบ USB charger หรือว่าถ่ายโอนข้อมูลแล้วก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ในตำแหน่งตัวนี้นะครับ USB ตรงนี้แล้วก็รุ่นนี้ก็มีระบบ Auto Stop ให้ด้วย ด้านบนนะครับที่ผมแถมให้ก็จะเป็นตัว กล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะฮะพร้อม Memory Card แล้วก็เราก็เซตค่าตั้งค่าวันที่เวลาให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็แถมให้ลูกค้า ทุกคันทุกเคส เช่นเดิมนะครับ มาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับจะทำงานสัมพันธ์กันนะฮะ เพิ่มเสียงนะครับลดเสียงต่างๆจะอยู่บริเวณนี้แล้วก็สามารถรับสายบางสายได้ด้วยกรณีเราเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกล้องส่องภาพเวลาถอยกันดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ parking นะครับผม เกียร์ parking นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอย นะฮะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็จะ ทำงานสัมพันธ์กับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะฮะแต่ผมใส่เกียร์ถอยให้ดูนี่กรณีเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บ กล้องส่องภาพเวลาถอยก็จะแสดงผลให้เห็นนะครับตัวนี้ก็เพิ่ม ระดับความปลอดภัยขึ้นมาอีก เยอะเลยนะครับ รถทุกคันนะผมแนะนำช่วงนี้นะครับต้องติดตั้งกล้องส่องภาพเวลาถอย เพราะว่ามันจะเพิ่ม ความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองนะฮะแล้วก็มาดูตำแหน่งตัว มาตรวัดนะครับมาตรวัดก็จัดอยู่ในแบบสปอร์ตดูดีแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็ ทั้งหมดนี้นะฮะที่ผมแถมให้ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีดอกเบี้ย 0% นะครับชุดแต่งรอบคันเบาะหนังล้อแม็กกล้องหลังกล้องหน้า เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับแล้วก็บริการส่งมอบนอกสถานที่ ถาดท้ายและอีกหลายๆอย่างนะครับเคลือบสีพ่นกันสนิมเราก็แถมให้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับชอบโปรโมชั่นแคมเปญที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับก็สามารถ add ลิงก์ไลน์ด้านล่าง มาสอบถามกันได้เลยนะครับ เรามาสรุปแคมเปญกันด้านนอกดีกว่านะครับ สรุปเลยนะฮะก็รุ่นนี้อัปเดตโปรโมชั่นแคมเปญก็จะได้ดอกเบี้ย 0% แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งให้รอบคันแบบนี้ถ้าลูกค้า ท่านใดกำลังมองหารถยนต์อีโคคาร์นะครับผมก็แนะนำเป็นรุ่น Mitsubishi Attrage ไว้พิจารณาอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าชอบโปรโมชั่นที่ผมกำลังเสนออยู่นะครับสามารถ add ลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือมาจับมาจองกันได้เลยนะครับผมหมวด KTM ยินดีให้บริการถ้ากรณีลูกค้าไม่ชอบอุปกรณ์ตกแต่งหรือไม่ชอบแบบแต่งชอบแบบเดิมๆเรามีโปรโมชั่นแบบ ส่วนลดเงินสดให้อีกเยอะมากๆนะครับบอกตรงๆเลยว่าบอกใบ้นิดนึงนะครับบอกเป็น guideline ครึ่งแสนเราแถมให้เลยนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัด ขอนแก่นก่อน สวัสดีครับ